ก็สวัสดีชาว One Punch Man The Strongest กันทุกคนด้วยนะครับ และคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ 576 นะครับ กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าสิ่งที่ต้องทำวันที่ 4 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วมาดูกันว่าทุกคนนั้นทำพลังไปได้ถึงไหนและเลเวลไปได้ถึงไหนแล้วนะครับ นี่คือความสนุกของการเล่น One Punch Man ในช่วงต้นเกมนะครับ ก็คือรีบเร่งพลังแล้วก็เลเวลนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้ผมทำไปเลเวลเท่าไหร่นะครับ มากดดูกันเลย วันนี้ผมทำไปถึงเลเวล 41 นะครับ ผมคิดว่าเลเวล 41 นี่แหละคือพอดีที่สุดแล้ว แล้วก็พลังอยู่ที่ 130,000 เลยนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ วันนี้มาเริ่มจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมที่เราได้มาตอนเลเวล 41 นะครับ ก็จะมีกิจกรรมนี่ครับฝึกฝนนะครับที่เข้ามาเราก็ฝึกฝนชั้นต้นไปนะครับ ทุกสายเลยก็ทำให้มันเสร็จนะครับ ก็อัพไปก็จะเพิ่มพลังเราเร็วขึ้นนะครับ แล้วต่อมาในเฮาส์ของเราก็จะมี figure นะครับ ก็คือชั้นที่ 3 นั่นเองก็ปลดล็อกเพิ่มพลังไปอีกนะครับ พอเราออกมานะครับ ก็จะมาเจออัญเชิญเดินหนีไปเลยนะครับ มาดูที่ค่าพลังนะครับ วันนี้ผมทำไว้ที่อันดับเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ 45 นะครับ top เซิร์ฟคุณลุงไซตามะก็คืออยู่ที่ 170,000 นะครับ ผม 130,000 นะครับ ถือว่าไม่ห่างเท่าไหร่ ต่อมานะครับ กิจกรรม EXP นะครับ หรือว่ากิจกรรมรายวันนะครับ อันนี้ก็ปลดครบหมดนะครับ มือ dungeon ฝึกฝน แล้วก็สามารถทำได้หมดนะครับ dungeon ฝึกฝนผมแนะนำเลยว่าปูรีพิซเนอร์นะครับ ตีติดคิง่ายมาก ตีคิบ่อยมากทำให้ผ่านนะครับ ที่ผมมี แล้วก็มี ศึกด่วนเข้ามานะครับ หลังจากเลเวล 40 กว่านะ ก็มีศึกด่วนเข้ามา ผมก็ไปท้าสู้มีแพ้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือความเร็วสู้เขาไม่ได้นะครับ โอเค ก็ทำให้มันครบนะครับ พวกศึกด่วน พวกอะไรนี้นะครับ ที่ปลดล็อกมา ลานประลองก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปท้าสู้ประมาณ 6 ครั้งนี่แหละนะครับ เสียเพชรอีก 20 เพื่อจะเอาเศษสีม่วงเศษ SR นั่นเองนะครับ การต่อสู้ก็ดันค่าพลังดันอันดับให้ต่ำที่สุดนะครับ ก็มีแพ้มีชนะ แต่ว่าพยายามดันนะครับ ให้ต่ำที่สุดก็จะได้เพชรดีนะครับสำหรับพวกท้าสู้ลานประลองพวกนี้นะครับ โอเคต่อมานะครับ เราก็จะมา ดูที่ฮีโร่เอ็กปีศาจนะครับ เมื่อวานเราถึงด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็มาตันอยู่ที่ตรงด่านที่ 24 นะครับ ก็คือต้องเลเวล 44 ขึ้นไปนะครับ ก็จะถึงจะเล่นได้ ต่อมาแลบวิจัยนะครับ วันนี้เราดันมาได้ถึงด่านที่ 309 นะครับ เมื่อวานอยู่ที่ 303 ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มันเผาแรงนะครับ พวกแลบวิจัยนี่นะครับต้องอัพตัวอีกเยอะนะ
趣味でヒーローをやっているものだ。
ต่อมานะครับ พวกกิจกรรมไซตามะนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อไปแล้ว 4/1 นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 4/5 กับเหลือตรงไอ้ G North นะครับ ก็รอดูในพวกกิวนั่นเองนะครับ ว่าเขาต่อภาพอะไรก็ต่อภาพนั้นนะครับ ต่อตามเขามันจะทำให้ ภาพของเราไปไวมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ดูอยู่นะครับ ว่าจะต่อตรงไหนนะครับ รอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เก็บ เหรียญไว้นะครับ เก็บเหรียญไว้อัพนั่นเองนะครับ ก็ นี่แหละครับ มี2อันนี่แหละที่จะต่อนะ โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะมาพูดถึง Market แล้วกันนะครับ มาพูดถึง Market นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ Market ตรง ร้านค้าชำนะครับ ก็เอาอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วเลยนะครับ แล้วก็มีเปิดดวลเข้ามาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็มาดูกันว่าน่าจะเอาอะไรนะครับ ก็ถ้ามีราชาก็เอาราชา แล้วอีกอันนึงนะครับ ก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตั๋วดำนั่นเองนะครับ เราก็พยายามนะครับ เก็บตั๋วดำไว้นะครับ เพื่อไปสุ่มตัว UR แต่ว่าวันนี้ผมยังไม่เอานะครับ น่าจะอยู่อีกนานอยู่สำหรับตัวดำแต่ว่าก็ซื้อช็อกโกแลตไป 92 ครั้ง แล้วก็กระป๋องม่วงอีก 3 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ มาที่โซน รายสัปดาห์นะครับ จะสังเกตว่าเลเวล 41 ได้มาเพราะแพ็คนี้เลยนะครับ 363 แพ็คนะครับ ผมก็กดซื้อหมดเลยนะครับ ก็พยายามเร่งเลเวลนะครับ ก็ถึงเลเวล 41 นั่นเองนะครับ 41 ทำอะไรได้บ้างนะครับ มาดูที่ map กันเลยนะครับ map ก็จะมีนะครับ เราทำถึง ด่านที่ 9 นะครับ แล้วก็มีหายนะบุก ผมก็ลงจนครบนะครับ ก็ไม่ได้อะไรนะครับ หายนะบุกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูที่ท้าสู้บอสนะครับ ผมก็ทำมาถึงชั้นที่ 8 นะครับกอริลลาไซบอกนั่นเองก็จะเป็นตาต่อสู้นะครับ เป็นตาที่สำคัญนะครับ ถ้าเลเวล 41 ก็จะปลดล็อกตาต่อสู้มาให้เราไปอัพตัวนั่นเองนะครับ ต่อมาท้าสู้ราชาอย่างที่ผมบอกนะครับ วันก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ มันจะมีปลดล็อกชั้นที่ 6 นั่นเองนะครับเลเวล 40 ขึ้นนะครับ ก็มาฟาร์มนะครับ ก็จะเห็นไหมมีสีม่วงนะครับ อุปกรณ์สีม่วงของ rare สีม่วงนั่นเอง ผมก็ใช้เวลาฟาร์มทั้งวันเลยนะครับ ฟาร์มทั้งวันเลย มาดูกันว่าถ้าฟาร์มทั้งวันแล้วผมจะได้ของอะไรบ้างนะครับ มาดูที่ตัวละครของเรากันเลย ตัวละครของเรานะครับ จะสังเกตเห็นสีม่วงๆอะไรไหมครับ วันนี้ผมเปิดได้ตัว SSR อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเจ้า King Engine นะครับ ก็คือฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ก็เอาเข้ามาในทีมเลยนะครับ King ตัวนี้เป็นสายเป็นตัวบล็อกพลังนะครับ ผมก็ดัน ความเร็วขึ้นไปให้ เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ ก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ตอน PVP นะครับ มาเริ่มที่ Super Dark Child กันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ เลเวล 40 นะครับ มาดูที่ของอุปกรณ์นะครับ จะสังเกตว่าผมได้สีม่วงอยู่ 4 ชิ้นเป็นเลือด 2 แล้วก็ป้องกันอีก 2 นะครับ ก็คือใช้ไม่ได้ 2 ผมก็ อ๋อ เลือดเหรอเอาใส่ Super Dark Child ดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็คือใช้ ของฟ้าความเร็วไปก่อนนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ก็เลยค่าพลังไม่ได้สูงนะครับ ก็อยู่ที่ 130,000 อย่างที่เห็นนะครับ พวกการ์ดอัพดาวนะครับ ก็วันนี้ก็เพิ่ม ดาวให้คิงนะครับ ก็ตัวอื่นก็ยังเท่าเดิมนั่นเองนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับทีมผมนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัว SSR ก็เพิ่มเป็น 4 ตัวแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้หมดนะครับ เราไม่ต้องการบอลทองเลยถ้ามีคิงนะครับ ก็ผ่านด่าน dungeon รายวัน EXP ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ตัวคิงเนี่ย ก็ จะใช้ยาวๆนะครับ พวกตัว SSR พวกนี้แล้วก็รอโซนิกนะครับสำหรับตัวผมคิดว่าถ้าเราสุ่มได้ตัวคออย่างจักรพรรดิเด็กก็เอามาแทนจีนอสแล้วก็เอาโซนิก SSR มาแทนดร.จีนัทนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ เหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ดูโฆษณานั่นแหละนะครับ ก็พยายามเอาช็อกโกแลตก่อนช่วงนี้ก็ดันพลังนะครับ ดันพลังไปให้เร็วที่สุดนะครับ ก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ตอนนี้ก็ 130,000 แล้วมาดูกันว่าพรุ่งนี้ผมจะดันไปได้ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเซิร์ฟที่ดันพลังได้เยอะที่สุดเท่าที่เคยดันแล้วนะครับ 130,000 เลเวล 74 ใน 4 วันนี้นะครับ โอเคสำหรับผมนะครับก็มีแค่ นี่นะครับฟุบุกินะครับ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
แค่นี้นะครับ ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายนะครับสำหรับ ผู้เล่นนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ แล้ว อยากจะสุ่มให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็มีเกียโลเกียโลนะครับที่อยากได้ แล้วก็ มีตัว SSR บวกเข้ามานะครับ ก็อยากจะได้เป็นโบลอสนะครับ มาเอามาแทงให้เพื่อน แล้วก็เป็น damage เดี่ยวๆแรงๆนะครับ มีตัวดำตัวม่วงอยู่ 2 ใบนั่นเองนะครับ เป็นตัวม่วง วันนี้ก็จะมาสุ่มตัวม่วงให้ดูนะครับ เลือกเป็นโบลอสแล้วกันนะครับ เลือกเป็นโบลอส มา ดูกันที่ว่านะครับ มันจะออกไหมสำหรับ ตัวม่วงอีก2ใบนี้นะ ขอให้ถ้าได้นี่ฮาเลยนะ มาดูกัน ใบที่1นะครับสำหรับตัวม่วง สุ่มมาเยอะแล้วนะ ตัวม่วงนะครับ ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่4นี้ ก็กดต่อยไปเลยไซตามะมาโอ้โห สีม่วงเฮ้ยไม่ใช่สีฟ้าคาแมนนั่นเอง เอามาทำเพื่อ โอ้ยมันจะออกไหมเนี่ย มา นี่ก็น่าจะเป็นใบที่8สำหรับตัวม่วงของผมนะครับใบที่8แล้วมาดูกันใบที่8จะออกหรือเปล่าเฮ้ยมีโหลดมา มีโหลดหรือว่าจะ โอ้ย สีฟ้าอีกแล้ว
間もなく砲撃態勢が整いますが。
โอ้โหได้เป็นเกียโลเกียโลครับเกียโลเกียโลลายจุด โอเคสำหรับวันที่4ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสิ่งที่ต้องทำนะครับ แล้ววันที่5นะครับ เราจะเลเวลเท่าไหร่ค่าพลังเท่าไหร่ค่อยมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ